น้องสวัสดีครับน้องนะครับวันนี้เราจะมานะครับเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับเข้าม .สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับโดยพี่บุ๋ม HighSpeed MathsCenter ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของนะครับพหุนามกำลังสองนะครับก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะครับก็เป็นโรงเรียนที่ทุกคนอยากเข้าทีเดียวนะครับในระดับม .สี่ นะครับนี่ก็เป็นข้อสอบที่เพิ่งออกมานะครับแล้วเป็นโจทย์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเอาล่ะมาดูข้อสอบกันนะครับก็บอกว่านะครับให้ A B C เป็นจำนวนจริงอันนี้เป็นตัวย่อนะครับของจำนวนจริงอ่าอันนี้ย่อมาจาก real number นะครับก็คือจำนวนจริงโดยที่สมการ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก d กำลังสองบวก d กำลังสองบวกกันหนึ่งเท่ากับ a บวก b บวก c บวก d นะครับมีถึงสี่ตัวแปรจงหา a บวก b บวก d บวก c บวก d เท่ากับเท่าไหร่นะครับเอาละมาดูเฉลยกันนะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์เตรียมนะครับก็ข้อนี้นะครับหนูต้องย้ายก้อนนี้นะครับก็คือ a บวก b บวก c บวก d เนี่ยมาลบฝั่งนี้ก่อนทั้งก้อนเลยโดยเอา a นะครับย้ายมาเป็นลบ b ย้ายมาเป็นลบ d c ย้ายมาเป็นลบแล้วก็ d ย้ายเป็นลบแล้วก็เอา a เนี่ยไปจับคู่กับตัว a กำลังสองด้วยนะครับแล้วก็จัดวงเล็บใหม่ซะตรงนี้กลายเป็น a กำลังสองลบ a นะครับจับวงเล็บใหม่นะครับแล้วก็ c กำลังสองลบ c d กำลังสองลบ d คือ a อยู่กับ a ไปซะ b อยู่กับ b ไอ้เจ้า c นายอยู่กับ c ไปไอ้ d มันก็อยู่กับ c d ไปนะบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับเอาล่ะดูต่อนะครับตรงนี้สวยมากเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นการจัดรูปตรงนี้เราต้องทำให้พจน์นี้นะครับเป็นเราเรียกอันนี้ว่านะครับกำลังสองสมบูรณ์ เราต้องทำให้แต่ละพจน์นะฮะของ A B C D เนี่ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์ทั้ง B ด้วย ทั้ง C ด้วย และก็ทั้ง D ด้วย นะครับทำทุกพจน์เลย การที่ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้เนี่ยนะครับเราจะต้องเอาตัวสัมประสิทธิ์จำได้ไหมครับเอาสัมประสิทธิ์ตัวนี้เนี่ย นะครับ หารสอง คือสัมประสิทธิ์ของกำลังหนึ่งตัวนี้นะฮะหารสองแล้วก็ยกกำลังสองอันนี้ต้องจำหลักให้ได้ นะครับก็คือเอาตัวนี้หารสองยกกำลังสองเป็นเลขหนึ่งส่วนสี่เอาหนึ่งส่วนสี่นั้นไปบวก ทุกพจน์เพราะว่าทุกพจน์นั้นมีสัมประสิทธิ์เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งหารสองเป็นลบหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองเป็นหนึ่งส่วนสี่ เอาหนึ่งส่วนสี่ไปบวกทุกพจน์ หนึ่งส่วนสี่ไปบวกทุกพจน์ก็คือหนึ่งส่วนสี่บวกกันสี่ครั้งคือหนึ่งนะฮะไปบวกหนึ่งทุกพจน์ก็คือเหมือนกับว่าเอาหนึ่งอันนี้มาแจกนั่นเองนะครับหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งส่วนสี่บวกกันสี่อันนะฮะบวกกันสี่อันเหมือนกับเอาหนึ่งส่วนสี่อันเนี้ยมาแจกหนึ่งจึงหายไปแล้วนะครับหนึ่งส่วนสี่ สี่อันกลายเป็นหนึ่งก็แจกไปแต่ละพจน์ครบละ นะครับสวยมากเลยครับข้อนี้ดูต่อ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น a ลบหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองนะครับ b ลบหนึ่งส่วนสองกำลังสอง c ลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองและก็เช่นเดียวกันนะฮะ d ลบหนึ่งส่วนสองกำลังสอง แต่จำนวนกำลังสองคือตรงนี้เป็นบวกแน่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 เพราะกำลังสองเป็นศูนย์ได้แสดงว่าก้อนนี้ต้องเป็นศูนย์แบบเดียวเลยครับก้อนนี้ก็ต้องเป็นศูนย์เป็นศูนย์ทุกกรณีเลยเป็นศูนย์เท่านั้นถึงจะบวกกันเป็นศูนย์นะครับจบเลยครับข้อนี้ เราจึงได้ว่า a ลบหนึ่งส่วนสองเป็นศูนย์ได้ก็แสดงว่า a เป็นหนึ่งส่วนสอง b ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง นะครับแล้วก็ c หนึ่งส่วนสองแล้วก็ d ก็เป็นหนึ่งส่วนสองทุกตัวเป็นหนึ่งส่วนสองหมดเรียบร้อยครับบิงโกหนึ่ง สองบวกหนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สองบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง สองคูณกันสี่ครั้งจึงตอบเท่ากับสองครับร้ายมากข้อนี้สวยเลยนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับข้อนี้อีกข้อหนึ่งเนี่ยถือว่าเตรียมอุดมออกค่อนข้างจะ สมบูรณ์แบบทีเดียวอีกข้อหนึ่งน่าสนใจครับสำหรับน้องที่จะไปเตรียมตัวสอบระดับคณิตศาสตร์ระดับม.ต้นด้วยในเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ นะครับเป็นการจัดรูปนะครับทำให้พจน์นั้นเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วตัวกำลังสองบวกกันจะเป็นศูนย์ได้ก็แต่แสดงว่าแต่ละพจน์ต้องเป็นศูนย์ครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นโจทย์ข้อนี้ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์คล้ายๆกับหนังสือเล่มนี้ของพี่บุ๋ม นะครับถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับก็คือหนังสือเรียกว่ารวมโจทย์ระดับเซียนของคณิตศาสตร์ม.ต้นเล่มสองเนี่ยจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยเหมือนเลยฮะรวมโจทย์ระดับเซียนพร้อมเฉลยอย่างละเอียดสำหรับสอบเข้าเตรียมและก็สอบมหิดล คล้ายข้อสอบข้อนี้มากแล้วก็คือข้อนี้จริงๆแล้วพี่บุ๋มออกหนังสือเล่มนี้มาก่อนแล้วข้อสอบโรงเรียนเตรียมเนี่ยเอาไป ออกข้อสอบนะฮะเหมือนกับข้อสอบเก่านั่นเองฮะที่เราเอามารวบรวมไว้เป็นระเบียบจึงน่าสนใจนะครับ อีกเล่มหนึ่งเอาละครับก็คิดว่าน้องคงเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ในที่สุดนะครับข้อนี้ทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะครับน้องโอเคน้องสวัสดีครับโชคดีครับ
HighSpeed Math Center เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ